คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีแนวทางมาใหม่จากกาฬสินธุ์นะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้ก็ คุณพี่เจ้าของสูตรก็โทรมาหาแอดนะคะ บอกว่ามีแนวทางมาแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ บอกว่าเดินดีนะคะ ท่านผู้ชมเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เข้า เลขล่างสามแปดก็เข้านะคะ แล้วก็เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ ก็เดินดีมากค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับคุณพี่นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ
គីណូប៉អពីកេងរួចគីណូน้อย
ฮัลโหลครับผม
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะแอดละอองนะคะพี่
อ๋อครับผม
ค่ะจากที่ไหนคะ
จากกาฬสินธุ์ครับอำเภอยางตลาด
อ๋อจากกาฬสินธุ์เนาะ
ครับครับอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์ครับผม
คือวันนี้ ค่ะ คือวันนี้มีแนวทางมาแบ่งปันใช่ไหมคะพี่
ครับผมมีแนวทาง ก็ ผมทำได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดสิบแปดแล้วครับคิดไปตั้งนั้นเป็นอาทิตย์แล้วจะโทรไม่โทรจะโทรหรือไม่โทรนะผม
อ๋อ
ว่าก็ อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากโทรใจหนึ่งก็ตัดสินใจโทรบอกละออง
อ๋อ
Channel ดีกว่าผมคิดว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ
ไม่โทรบอกเลย
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็จะมีโชคเผื่อว่าคน คน แบบอะไร เอฟ ซี เนาะเผื่อว่า เอฟ ซีจะมีโชคไง
ค่ะ ค่ะพี่ คือเป็นเลขสูตรคำนวณใช่ไหมคะ
ครับสูตรคำนวณครับ
เดินดีไหมคะพี่
มันมีบนบนกับล่าง
เดินดีไหมคะ
มันก็เดินดีมาตลอดนะครับ
อ๋อ
แต่ทั้งสิ้น
พร้อมแล้วค่ะพี่
ครับพร้อมนะครับ
สาวน้อย
ค่ะ
ไอ้บนเด่นแปดกับศูนย์นะครับบน
วิ่งบนก่อนนะคะ
บนเด่นแปดกับศูนย์
ก็มือกี่มือจังจังใจ
วิ่งก่อนใช่ไหมคะ
ครับก็วิ่งก่อนครับ
นี่นะเพชรลังตรังมาโอ้กี่มือจังใจ
แปดกับศูนย์ครับบน
วิ่งบน
ครับบนแปดกับศูนย์
ยังไอ้ใจยังมุนตะเนิม
แปดกับศูนย์ ค่ะ
ครับแบบจับคู่ บนครับแปดศูนย์ครับผม
ค่ะ แปดศูนย์
มือคือดัก
แปดศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
สี่ศูนย์
បានអី ទៅលជី ចាញ់ស្ដីចរ ជី
สี่ศูนย์ ค่ะ
แปดสี่ครับ
แปดสี่ค่ะ
เจ็ด ครับเจ็ดสามครับเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ครับแล้วก็เก้าสามครับหกคู่
เจ็ดสามแล้วก็เก้าสาม
ครับ แล้วก็สามตัวมีสี่ชุด
ค่ะ
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ด แปดศูนย์
แปดสามหกครับ
แปด สามหกค่ะ
สามสี่ศูนย์
អូយច្រើនណាស់ ទេណា
สาม สี่ศูนย์ค่ะ
แปดสองแปด
แปด สองแปดค่ะ
ครับแล้วข้างล่างครับข้างล่างก็เด่นหกกับเจ็ด
วิ่งล่าง เด่นหกกับเจ็ดนะคะ
หกกับเจ็ดนะครับจับคู่ครับ
ค่ะ
มี ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สองหก
สองหก
แปดสอง
แปดสอง
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
กันตัวหนึ่งครับกันสามห้า
กันกันสามห้าค่ะ
ครับตัวเดียวครับผม
กันสามห้า
ครับ มัน มันก็มีแค่นี้แล้วครับมันเยอะเกินไปไหมครับเนี่ย หกคู่กับ
ก็หลายชุดเลยค่ะ
เจ็ดคู่เยอะ เยอะสมควรเนาะ
<laughs> จ้ะแล้วเน้นตัวไหนบ้างคะ
ข้างบนก็เน้นสี่ศูนย์ครับ
ข้างบนเน้นสี่ศูนย์
ข้างล่างเน้นสองหก
ล่างเน้นสองหก
ครับผม
เน้นตัวเดียวใช่ไหมคะพี่
ครับครับเน้นตัวเดียวเลยเน้น
อ๋อแล้ว
มาละตัวเลย
เลขวิ่งเน้นตัวไหนคะเลขวิ่ง
เช็ควิ่งข้างบนผมให้แปดตัวเดียวข้างบนนะ
ฟันแปดตัวเดียวเนาะ เน้น
ครับข้างล่างผมให้หก
ค่ะ ส่วนมากจะเข้า ชุดไหนคะบนหรือล่างคะ
ส่วนมาก ปกติถ้ามันมามาทั้งสองเลยนะ แต่สามตัวมันก็ มันก็ห่างๆครับขาดไม่แหละสองตัวมันห่างกันแต้มสองแต้มนะ ถ้ามันมา
อ๋อ ค่ะ
ส่วนมากกันมาตรงเลยเรียกผม
อ๋อ ส่วนมาก
มาตรงเลย
อ๋อ ส่วนมากจะมาตรงๆเลยไม่ไม่ต้องกลับใช่ไหมคะ
ครับมาตรงๆก็ถ้ามาสี่ศูนย์ข้างบนก็มา หกสองข้างล่างนะ
อ๋อค่ะ
หรือมาแปดเจ็ดข้างล่างก็ได้นะผม นี่แหละผม
งวดที่ผ่านมาก็เข้าใช่ไหมคะพี่
เลขผมมันจะตรงตรง มาแล้วครับ
งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวไหนคะงวดที่ผ่านมา
ว่าที่ผ่านมาเข้า สองสามเจ็ดครับแต่มันถูกโต๊ดนะ
อ๋อ
สามตัว แต่ข้างล่างก็เข้า
ค่ะ ล่างก็เข้าสามตัวโต๊ดก็เข้า
สาม สามแปดครับสามแปด
อ๋อ
ได้ตัวเก่าก็คือตัวเก่าสามแปด
ค่ะ ก็ถือว่าแม่นแหละพี่เพราะว่าสามตัวโต๊ดก็เข้าเนาะสองตัวล่างก็เข้าเนาะ
มันไม่แม่นหรอกครับมันไม่ถูกตรงมันถูกโต๊ดสาม <laughs> ถ้าแม่นมันตรงตรงตรงเปี้ยเลยสามเจ็ดสองเลย
อ๋อ ค่ะพี่
ก็ถูกจะโต๊ดก็ดีนะเพราะว่าแต่มันก็ผมอยากให้แม่นๆนะตรงเปี้ยเลยสามตัวนะ
อ๋อ ค่ะ
แต่งวดนี้มันจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้สงสัยมันต้อง นี่มาคิดว่ามันต้องมาล่ะข้างบนนี้มีศูนย์แน่นอน
อ๋อ งวดนี้ขข้างบนต้องมีศูนย์เนาะ
ครับ แปดผมอยู่หลักร้อยนะหลักร้อยแปด
อ๋อ ค่ะแปดจะอยู่หลักร้อย
ร้อยเนาะ
ค่ะพี่
สูตรผมไม่มีพลาดนะสูตร
อ๋อ เดินดีเนาะพี่เนาะ
แปด แต่แต่มันมันสองกับสูตรมันจับใจกันนะ
อ๋อ จับสองสูตรมารวมกันใช่ไหมคะ
สูตรหนึ่งก็สองตัวตัวที่หลักร้อยมาใส่สูตรหนึ่งหลักร้อยมาใส่ก็มีแปดมันแปดมันมานานแล้วก็มาสามสี่สูตรแปดตัวเดียวเลย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ แล้วงวดนี้มั่นใจไหมคะพี่
ผมก็ทำ ครับผมก็ ครับ ผมก็ทำนานแล้วแต่มัน ทำเล่นๆไปโอ้มันซื้อถูกสิบบาทถูกเกินสิบบาท
อ๋อ ค่ะ
ไม่เข้าหรือแต่ละแต้มสองแต้มซื้อน้อยๆถูก
อ๋อ <laughs> จ้ะ
ซื้อเยอะไม่
แล้วคุณพี่เคยแบ่งปันมาก่อนไหมคะพี่
ไม่ก็ไม่เคยแบ่งใครเลย
อ๋อ เป็นเปิดตัวงวดแรกเลยเนาะพี่เนาะ
ผมก็คิดอยู่นี่แหละต้องทำยังไงดีเนาะให้คุณบางคนถูกบอกโอ้ยผมฟังทุกวันฟังร้องทุกวันอ่ะ
อ๋อ
มันบอกตัวตัวที่มันจะออกก็ไม่บอกคิดว่านะ
จ้ะ อ๋อ ค่ะ
เออ ดอกก็ตัวเดียวกันนี่แหละมันซ้ำเดิมๆนั่นแหละผมก็ เดี๋ยว
ไอ้สามสามตัวเน้นตัวไหนคะพี่
ฟังก่อนครับให้ ให้ให้หัวก่อนจึง
คะ
ไอ้เจ้าว่าผมโม้ <laughs> หวยออกก่อน
จ้ะสามตัวเน้นตัวไหนคะพี่ แอดลืมลืมถาม
สามตัวผมเน้นแปดสามหกครับ
แปดสามหก
เอาขัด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 เขาเลยก็แปดสามหกเลย
อ๋อค่ะ
ไปตามรอยก็ไม่ได้สามตัวนี่
จ้ะ
มันออกออกกระขัดเพื่อเลย
อ๋อ งวดนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์เนาะคุณพี่
โอ้เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกครับมันออกก่อนครึ่งต่อครึ่งนะสิบมาสิบหรอครับ ให้มันออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าคุยหาโม้นะ
<laughs> จ้า
ว่าออกสามร้อยสามสี่แสนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ผมไม่กล้า
อ๋อ
พูดหรอกเดี๋ยวมันไม่อย่างนั้นมันจะคุยกันไปไม่ออกไว้
จ้า
ครับก็ไม่ไม่แน่เหมือนกันผมก็คิดว่าไม่แน่บางทีอาจจะออกบางทีอาจจะไม่ออกกันนะ
อ๋อ จ้า
ผมก็เออให้พิจารณาดู
ลองให้ เอฟซีลองพิจารณาดูเนาะพี่เนาะถ้าชอบ
เอฟซีพิจารณาดู แอดพิจารณาดูก็แล้วกัน
ค่ะถ้าชอบก็
มันจะออกแล้วไม่ออกคอยฟังหวยออกค่อยค่อยพูดกันนะนะ
จ้า
อย่าพูดไปหาผมโม้มันสมรักกำสิงไหม ครับ ฟังดูก่อนครับเพิ่นออกก่อนวันที่หนึ่งตอนเย็นสี่โมงเย็นน่ะค่อยพิจารณา
ค่ะ จ้า อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้แอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง Channel นะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณพี่มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ